強くなれるようした僕を連れて。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iGamer 89 นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookierun Kingdom นั่นเองฮะ ก็วันนี้อาจจะได้ยินเสียงนกเนาะเพราะพอดีหลังบ้านผมมันชอบมีนกมาเกาะนั่นเองฮะก็ อาจจะมีเสียงนกหลุดเข้ามานั่นเองก็ขอประทานโทษมาณที่นี้ด้วยนั่นเองครับวันนี้เราก็อยู่กับในเกม Cookierun Kingdom กันอีกแล้วนะกับการที่ว่าเราห่างหายกับการลงคลิปไป1สัปดาห์ ผมว่าคือช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้คือผมต้องแบบพยายาม ทำเกรดดีๆเนาะเพื่อที่จะต่อขึ้นม.4 นะวันนี้ฮะเรามี เพชรอยู่ 12,000 เพชรฮะที่ว่าไล่รับจากการที่ว่าแรงลีนั่นเองฮะ Kingdom Arena ลีแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้ตกไปอยู่ Silver 1นั่นเองฮะก็อยู่อันดับ 204,000 นะตกไปไกลบอกเลย นะก็อยู่ 204,000 ตอนนี้ก็ตกไป Silver ก็ได้เพชรมาประมาณ 6,500 เพชรเนาะแล้วก็ได้จากการที่ว่า
Wow!
นี่ฮะเซิร์ฟมันปิดเมื่อคืนนั่นเองจริงๆคืออาจจะอัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่เซิร์ฟมันปิดฮะก็เขาก็เลยให้ 3,000 เพชรชดเชยนะก็เลยเราเลยมี 12,000 เพชรฮะวันนี้เราจะมาสุ่ม คุกกี้กันดีกว่าคุณผู้ชมนี่คุกกี้ระดับสูงนะ ผมยังไม่สุ่มนะตู้ rate เอสเปรสโซ่นะแต่ถามว่าถ้าผมได้เอสเปรสโซ่มาคือมันค่อนข้างจะดีมากเลยเพราะว่าเอสเปรสโซ่ผม
제 일과 표에 수 면 시간이 없다 고?
อี ก 72 75เอ้ย77
당연하죠.
ชิ้น 75โหคิดเลขมั่วไปหมดนะอีก77 ชิ้นนะเอสเปรสโซ่ผมจะ5ดาวนั่นเองฮะ นั่นแหละโอเคเรามาแบบ คือการที่ว่าเราจะสุ่มอ่ะคุณผู้ชมเคยดูหลายๆช่องไหมคือเขาจะแบบชอบกดทีเผลออ่ะผมก็ไม่ใช่พวกอย่างนั้นไง ใช่ไหมเพราะว่าการที่เรากดทีเผลอมันอาจจะเป็นการหลอกเกมเฮ้ยผมว่าผมน่าลองมากเลยอะใช่ไหม การที่ว่าเรากดแบบทีเผลอนะ มาตัวแรกมาไหมเอ้ยรอบแรกมาเลยว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ เมื่อกี้ไม่ได้กดแบบทีเผลอนะคุณผู้ชมผมแบบกดเล่นๆเราแรกก็มานะจังหวะนี้มาตัวเดียวอ่ะโอ้โหแย่ว่ะ แย่จริงๆเลย ชะเอมขอร้องเถอะชะเอมเพราะตอนนี้รหัสผมยังไม่มีชะเอมนะคุณผู้ชม รหัสผมรู้สึกว่าตัวดีๆแทบจะไม่มีเลยโอ้โหมาตั้งแต่อันแรกเผาให้มันไม่เกรียมบินออกมาเลยเฮ้ยตัวใหม่ว่ะโอ้โหเห็ด คุกกี้เห็ดพิษไม่ต้องเอามาก็ได้ ไม่ต้องมาว้าวเลยสหายตัวใหม่ดูดิขอบตาดำปิดเลยเนี่ยไม่ยอมนอนไงนอนดึก นอนดึก ป้าแต่เขานะตัวเองก็นอนดึกนะโอเคไปดูอันต่อไปดีกว่า อย่างน้อยคือถ้าผมได้คุกกี้ผู้กล้าหาญมันก็ยังดีอ่ะ ผมได้เศษอย่างน้อยผมก็ได้เศษไม้เลดไง แต่ว่าการที่เราได้ตัวอื่นมันก็ดีเหมือนกันนะตัวผมจะได้โลตันสักทีโอ้ได้หมาป่ามาอีก2ชิ้น คุกกะหาร โอ้โหนางฟ้า โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยนางฟ้าก็อัพขึ้น3ดาว กล้าหาญ คุกกี้ลอยมาอย่างนี้ไม่กล้าหาญสักทียังนินจา4ดาวแล้วคุณผู้ชมโอ้โห อุ้ยตัว common มาเยอะมากคุณผู้ชมตอนนี้ตัวพ่อมดผม อีก36ชิ้นนะ ยอด ตัวระดับ rare มาอีกตัวคุ้มนะรอบเนี้ย สุ่มแล้วคุ้มเลยอ่ะ มาอีกตัวไหมโอเคหมดแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะได้มาเยอะเลย ได้ epic มา1ตัวนะรถเหตุแล้วก็ได้เป็นนักกล้ามมา3ชิ้น ได้พ่อมดมา40ชิ้นคือโอ้โห พ่อมดผมนี่น่าจะ5ดาวเป็นตัวที่2ละ แล้วก็ได้ epic เป็นหมาป่ามาอีก2ชิ้นเนาะไปดูรอบต่อไปดีกว่า ได้มา60 mileage oh my god กดแบบทีเผลอระหว่างที่เราพูดอยู่จังหวะนี้เกลือพ่อมดมาอย่างนี้กูละท้อ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
แดงปี๊ดเลย แดงปี๊ด ไม่ต้องลุ้นอะไรกันแล้วครับจังหวะนี้ ปั๊มตาปั๊มเข้าไป แล้วเราก็จะเอาคุกกี้พ่อมดอีก2ตัว ขอร้องเถอะคุกกี้พ่อมดมาก็ได้นะ ได้คุกกี้แล้วแพนเค้กว่ะสายซุ่มโจมตีผมว่าผมไม่ใช้อยู่แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ไงกล้าหาญได้เหรียญไมเลทมา12เอาวะเผาให้มันเป็นระดับแร ออกมาแพนเค้กตัวเดิม สงสัยอยากให้กินแค่แพนเค้กไงแบบช่วงนี้หิวหิวเนาะ โอ้โหได้ rare มาอีกตัวแพนเค้กอีกตัวไหม โอเคหมากฝรั่งนะหมากฝรั่งก็4ดาวแล้วจะ5ดาวแล้วอีก80ชิ้น โอ้ my god นั่นแหละชิ้นส่วน epic ชิ้นส่วนของคุกกี้มิ้น ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ได้นินจามาอีกชิ้นเอาไปต่อ อะไรสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อีก33ชิ้นเหมือนกับไอพ่อมดเลย น่าจะ5ดาวตัวที่3นี่ก็ตัวที่2นะจังหวะนี้ได้หมาป่ามาอีก3ชิ้นเอ้ยเจ้าป่ามาอีก3ชิ้นนะก็ถือว่าดีอยู่โอเค ตอนนี้เราได้ epic มา5ชิ้นนะมีของมิ้นท์ช็อกโก้2แล้วก็เจ้าป่า3นะ รอบนี้ถือว่าเกลือนะไม่ได้ epic นะ โอเค เดี๋ยวผมต้องแบบ ท่องคาถาก่อนนะโมนะโมพุทธายะอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเราท่องคาถาเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะกดแบบทีเผลอเลยกดไม่โดนด้วยไอเวนตายละเกลือเกลือแน่นอน
Bye, have a great time.
โอ้โห เค็มปี๊ด เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุกกี้ผสมเกลือด้วย โอ้กดไปเลย นี่คุกกี้มันผสมเกลือด้วยใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห เผาให้มันเป็นระดับแร แล้วเราก็จะได้หัวหอม โอเคอันต่อไปความหมดมาอีก3ชิ้นฮะนะว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าวะเนี่ย มันดีหรือเปล่าวะ <laughs> นินจามา6ชิ้นติดเลย แล้วไอ้คุกกี้ common มาอีกตัวเป็นนางฟ้า Oh my god ไปเปิดต่อได้พอมดมาอีก2ชิ้น เจ้าหญิงได้อีก1ชิ้นนะ โหรู้สึกว่านินจานี่แม่งจะได้เยอะมากเลย นักกล้ามโอ้โหอีก90กว่าชิ้นนะพอมันมาอีก2โอ้โหรอบนี้โคตรเกลือเลยคุณผู้ชมไม่ได้ตัวเลยอ่ะโอ้ได้ตัวมา2และรอบนี้ได้แบบพ่อมดมาประมาณ7ชิ้นนะก็ถือว่าดีมั้งนะ อีก20อีก19ชิ้นนะพ่อมดเราจะโลตันนั่นเองโลตันอะไรล่ะ อีกจะ5ดาวนะก็ ผมหวังว่ารอบนี้ผมจะได้พ่อมดสักตัวคือไม่เอาตัว epic ก็ได้รอบเนี้ยผมเอาพ่อมดสักตัวเว้ยคืออย่างน้อยถ้าพ่อมดผม5ดาวผมสุ่มได้พ่อมดอีกรอบผมจะได้เป็นเหรียญไมเลดไงผมจะได้เอาไปดองแล้วก็มาสุ่มของพวกนี้ ใช่แล้วตอนนี้คือผมพยายามดองเหรียญไมเลดอยู่นะเพื่อที่จะไปซื้อตั๋วสมบัตินั่นเองครับแต่ว่า รอดองให้ได้สัก 5,000 ก่อนเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสมบัติ กันนะครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีสมบัติไอ้นี่เลยตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญนะแม่งหายากชิบหายเลยนะสุ่มโคตรยากเลย แล้วก็ถ้าเก็บครบ 5,000 เมื่อไหร่คลิปสุ่มสมบัติมาแน่นอนกดแบบทีเผลอไปเลยจังหวะนี้ นี่เป็นไงเขาเรียกว่าสเต็ปสุ่มทีเผลอ ตาหวานไปหนึ่งทีดี ขอ2ตัวได้ไหม โอ้โหตัวเดียวว่ะคุณผู้ชม แม่งแย่ว่ะ โอ้อย่างน้อยคือแบบถ้าชะเอมมามันก็ยังดีนะ เอสเปรสโซ่ก็ได้2ตัวเนี่ย <laughs> ชะเอมกับเอสเปรสโซ่นะ โอ้โหเผาให้มันเป็นระดับ rare แล้วออกมาก็คือแบล็คเบอร์รี่ โอเคไปกันต่อนินจามาอีก1ชิ้น โอเคพ่อมด พ่อมดโอ้โหนักกล้ามไม่ต้องเอาก็ได้นะนักกล้ามอยากได้พ่อมด อะไรเนี่ยนักแร่แปรธาตุ เราปล่อยให้มันเปิดเองดีกว่าการที่ว่าเราคลิกมันจะทำให้ดวงเรา ดวงแบบดวงแย่นะได้มัสคัสตาร์ดรุ่นที่3นี่มาแล้วหลอมให้เป็นระดับ epic เปิดออกมา วิงวับประกายแสงเอสเปรสโซ่ ขนาดเปลี่ยนมันเป็นไม่ใช่ตู้ raid แล้วนะ ขนาดย้ายออกมาจากตู้ raid แล้วมึงยังจะตามกูมาอีกเหรอเนี่ยโอ้โห แต่ก็ดีนะอย่างน้อยเราก็แบบอีก50ชิ้นตัน <laughs> โอ้โหยังจะตามมาอีกเนาะ ไปสุ่มต่อ โอ้โหเกลือจัดๆพ่อมด ขอพ่อมดสักตัวเถิดโอ้โหไม่ได้นะ ได้โอ้โห รู้สึกว่าสุ่มแล้วเกลือมากเลย เกลือมากเลย เฮ้ย โอเค ถือว่าก็ดีอยู่แหละได้เอสเปรสโซ่เนาะ มั้ง <laughs> มั้ง นับมันดีไหมเนี่ยแป๊บนึงอะไรวะเนี่ยอะไรแจ้งเตือนเนี่ย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อคุกกี้รสเห็ดนะมันได้โปรไฟล์ใหม่ แล้วก็ Kingdom Pass ซีซั่น2มาแล้วเนาะก็ใครอยากเติมก็เติมเนาะผมไม่มีตังค์เติมมันจนจังหวัดนี้จนนะเดี๋ยวไม่มีเติมฟรีๆนะ ก็ มี quest อะไรหรือเปล่า ผมเพิ่งทำ quest อะไรไปเนี่ยอ๋อเรียกสุ่มคุกกี้โอ้ quest สุ่มคุกกี้ก็มา โอเค เดี๋ยวรับของแป๊บรับของโอ้อย่าค้างซิ